5 สาเหตุนี้ที่ทำให้ทารกนอนกรนมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้คุณพ่อคุณแม่ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึง 5 สาเหตุที่ทำให้ทารกหรือว่าลูกของเราเนี่ยนอนกรนมีสาเหตุอะไรบ้างนะคะ การนอนกรนเนี่ยถึงแม้จะไม่เป็นอันตรายร้ายแรงนะคะ ในทันทีหรือว่าในตอนนั้น แต่การนอนกรนอาจจะเป็นสาเหตุที่จะทำให้เกิดโรคหรืออาการต่างๆตามมาได้เมื่อเด็กโตขึ้นทำให้เจ็บป่วยไม่สบายในตอนหลังได้ เพราะฉะนั้นคุณแม่ควรจะสังเกตให้ดีๆว่าลูกของเรานอนกรนแล้วมีอะไรผิดปกติร่วมไหม ซึ่งการนอนกรนนะคะ เราจะต้องสังเกตอย่างใกล้ชิดนะคะ อาจจะเข้าสู่สภาวะดังนี้ได้ สาเหตุแรกที่ทำให้เด็กนอนกรนก็คือเด็กอาจจะเป็นโรคอ้วนนะคะ สังเกตได้เลยเด็กที่น้ำหนักเยอะๆ ตัวอ้วนๆ ทานเยอะๆนะคะ จะนอนกรน ซึ่งอนาคตเด็กคนนี้อาจจะเป็นโรคอ้วนก็ได้ เพราะฉะนั้นควรที่จะดูแลเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของการออกกำลังกายของลูก ยิ่งโตน้ำหนักยิ่งเยอะนะคะ นอนกรนก็จะบ่อยกรนก็จะเสียงดัง เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นสัญญาณเตือนให้เราเฝ้าดูแลสุขภาพของลูกเราก็ได้ ที่เด็กหรือว่าลูกเราเนี่ยอาจจะเป็นเด็กอ้วนในอนาคตข้อที่2นะคะ สิ่งที่ทำให้เด็กนอนกรนก็คือเด็กอาจเป็นโรคภูมิแพ้หรือเปล่านะคะ มีการติดเชื้อที่ต่อมทอนซิล ต่อมอะดีนอยด์ไหมนะ ต่อมทอนซิลบวม อะดีนอยด์บวมนะ ขัดขวางนะคะ การหายใจของลูก ทำให้หายใจไม่สะดวกขณะนอนหลับ ก็ส่งผลทำให้ลูกของเรานอนกรนได้ อันนี้ก็ควรที่จะปรึกษาพบคุณหมอเด็กหรือคุณหมอหูคอจมูก หมอเฉพาะทางนะคะ ปรึกษาเรื่องของภูมิแพ้ข้อที่3นะคะ ที่ทำให้เด็กนอนกรนก็คือเยื่อบุจมูกของลูกเนี่ยอักเสบหรือเปล่า อันนี้มีส่วนนะคะทำให้เด็กนอนกรนได้ อาจจะทำให้หายใจไม่สะดวก มีอาการไอจามคัดจมูก มีน้ำมูกร่วมด้วย อันนี้ก็มีส่วนนะคะ ถ้าเยื่อบุของจมูกเนี่ยอักเสบก็อาจมีบวมขึ้น อุดกันระบบทางเดินหายใจ หายใจไม่สะดวก ทำให้เกิดนอนกรนได้นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ต้องสังเกตให้ดีว่ามีไอจามมีน้ำมูกร่วมด้วยไหมนะคะ สาเหตุที่4นะคะ ก็คือ ลูกอาจจะเป็นหวัดเรื้อรังนะคะ มีน้ำมูกตลอดเวลานะ มีอาการอุดตันของรูจมูกจากน้ำมูกนะ จึงต้องหายใจทางปาก หายใจแรงๆ เพื่อที่จะรับอากาศหรือออกซิเจนเนี่ยเข้าไปหาตัวลูก เพราะฉะนั้นควรที่จะมีการล้างจมูกให้ลูกบ่อยๆ หลีกเลี่ยงสิ่งที่ทำให้น้ำมูกของลูกเนี่ยเยอะๆนะ ควรที่จะมีการดูดเอาน้ำมูกออก เพราะสิ่งเนี้ยก็อาจจะมีผลทำให้ลูกของเรานอนกรนได้ หากมีน้ำมูกเป็นหวัดเรื้อรังตลอดเวลา แล้วก็ข้อที่5นะคะ ก็คือความผิดปกติของกระดูกกล่องเสียงนะคะ ที่หย่อนตัวลงมาย้อยลงมา อันเนี้ยต้องเป็นคุณหมอวินิจฉัยให้ หักกระดูกเสียงนะคะ หย่อนตัวย้อยลงมาปิดกั้นระบบทางเดินหายใจ ก็ส่งผลทำให้ลูกนอนกรนได้ ซึ่งคุณหมออาจจะมีวิธีรักษาอาจจะให้ยาก่อนไหมไม่ดีขึ้น อาจจะได้ทำการผ่าตัดนั่นเองค่ะ นี่คือ 5 สาเหตุที่ส่งผลทำให้ลูกของเรานอนกรน เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่สังเกตอาการให้ดี สังเกตอาการใกล้ชิด ถ้าโตขึ้นแล้วไม่ดีขึ้นยังนอนกรน อาจจะสงสัย 5 สาเหตุ 5 โรคที่โค้ชพูดมาหรือเปล่า แต่หากลูกของเรามีอาการนอนกรนแล้วรู้สึกว่านอนหลับไม่นิ่ง นอนกระสับกระส่าย หายใจแรงมีเหงื่อออกร่วมด้วย บางคนเนี่ยคือหายใจไม่สะดวกเลย ปลายมือปลายเท้าเขียวนะ หน้าอกบุ๋มชัดเจน ริมฝีปากเริ่มเขียว อันนี้คุณพ่อคุณแม่ควรที่จะรีบพาลูกพบคุณหมอหรือว่าโรงพยาบาลทันที เพราะนั่นคือสัญญาณการหายใจที่ไม่สะดวกแล้วแหละ ไม่ใช่แค่นอนกรนธรรมดา อาจจะส่งผลเรื่องของอุดกั้นระบบทางเดินหายใจแบบเฉียบพลัน นี่คือสิ่งที่ให้คุณพ่อคุณแม่สังเกตสำหรับลูกใครที่มีภาวะนอนกรนตั้งแต่เด็ก สังเกตแล้วนะคะ เกิดอาการไม่ดีเกิดขึ้นรีบพาพบคุณหมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ